สวัสดีค่ะ พี่กวินจะมาผัดผักกาดปลาเค็มนะคะ นี่ค่ะผักกาดค่ะ แล้วก็เนื้อปลาเค็มนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ เนื้อปลาเค็มนะคะ เนื้อปลาอินทรีค่ะ นี่ค่ะเนื้อปลาอินทรีนะคะ ต้องทอดเนื้อปลาให้สุกก่อนนะคะ แล้วแต่ค่ะถ้าบางคนชอบกินรสจัดก็ไม่ต้อง ไม่ต้องทอด สุกนะคะ โอ้ sorry ถ้าใครชอบกินรสจัดก็ไม่ต้องไม่ต้องให้สุกนะคะ ถ้าไม่ชอบรสจัดก็ทอดให้สุกก่อนค่ะทอดเนื้อปลาให้สุกนะคะ กระเทียมค่ะ รสดีค่ะรสดี สุกแล้วค่ะ ผักกาดผัดปลาเค็ม ปลาอินทรีนะคะ ปิดไฟค่ะ มาตักใส่จานกันนะคะ นี่ค่ะ ผักกาดผัดเนื้อปลาอินทรีนะคะ หอมอร่อยค่ะ เนื้อปลาถ้าใครอยากจะกินรสจัดก็ไม่ต้องทอดกรอบนะคะ ถ้าอยากจะกินเนื้อหอมของปลาเค็มทอดนะคะ ก็ต้องทอดปลาให้สุกก่อน แล้วก็มาผัดนะคะ อร่อยไปคนละแบบนะคะคนละแบบก็คือว่าเนื้อปลาสดกับเนื้อปลาทอดนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณ thank you terima kasih kamsia ค่ะ